สีสันโซเชียลนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการติดตั้งโลซาเดล
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินแต่โซลาร์เซลล์
โลซาเซล
โซลาร์เซลล์
ทีมงานพิมพ์ผิดเปล่า เฮ้ยรายการสดนะอายเขา
โซลาร์เซลล์เปล่าที่บ้านหนูติดอยู่โซลาร์เซลล์
เออมันจะมีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับการใช้พลังงานโลซาเซล
ใครพูดเนี่ย
คุณลุงท่านหนึ่ง
เอ้าตายแล้วยี่ห้อใหม่หรือเปล่า
<laughs> อ้าวไปพบกับคุณลุงเลยครับ
แผงไอโลซ่าเซลล์เนี่ย มันจะประหยัดเยอะประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าของ ไฟฟ้าเรา
ไม่ใช่โลซ่า โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
โลซ่าเซลล์ อ้าวมีอะไรอีกไหม
อ่ะคำถามต่อไป ก็มี
แผงไอโลซ่าเซลล์เนี่ย มันจะประหยัด
ขำด้วยความเอ็นดูนะลุงนะ
จริง
ลุงน่ารักจริงๆเลยอ่ะคืองี้คุณผู้ชมครับน้องๆกลุ่มนี้เขาก็จะไปสัมภาษณ์คุณลุงเกี่ยวกับเรื่องการใช้พลังงานทดแทนไฟฟ้า
อืม ค่ะ
ก็เลยถามคุณลุงว่าคุณลุงคุณลุงมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
อืม
คุณลุงเขาก็เนี่ยตามที่สัมภาษณ์เขาพูดมาว่าอ๋อมันก็มีเรื่องการใช้โลซ่าเซลล์น้องๆก็แบบ ก็ก็ขำนะแต่ก็เกรงใจลุงนะ
หอมดิ
ก็รีบบอกลุงว่าอืมโซลาร์เซลล์ค่ะเออลุงก็เลยบอกอืมโลซ่าเซลล์
เออ โลซ่าเซล ลุงแกชอบกินปลากระป๋องหรือเปล่า
เหรอ ปลากระป๋องอะเหรอยี่ห้อหนึ่งอะนะ
ปลากระป๋อง เออก็เนี่ยแกเลยติด
โอ้ย คนบอกเอ็นดูเอ็นดูคุณลุงมากๆคุณลุงก็สู้อ่ะคุณลุงบอกว่าโลซ่าก็โลซ่าสิ
อืม แต่ผู้ใหญ่มักจะพูดอะไรแบบนี้จริงๆนะ
ใช่
จริงๆ
แล้วคนดูไปนะคุณผู้ชม ห้าจุดเจ็ด ล้านวิว
โอ้ยน่ารัก
มีคนไปแซวฮะบอกเป็นไปได้ไหมล่ะมันคือวิวัฒนาการของโซลาร์เซลล์
ว่าไง เออขั้นกว่า
มันเป็นลำดับต่อไปมันชื่อว่า
เออ โลซ่าเซลล์
โลซาเซลล์ <laughs> น่ารักอ่ะนะฮะขอฟังอีกทีได้ไหมชอบชอบมากเลยขออีกทีหนึ่งหน่อยมามา
อ้าวมีอะไรอีกไหม
อ่ะคำถามต่อไป ก็
แผงไอโลซ่าเซลล์เนี่ย มันจะประหยัดเยอะประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าของ ไฟฟ้าเรา
ไม่ใช่โลซ่า โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
โลซ่าเซลล์
นึกถึงพ่อเลยอ่ะ
ผมผมผมจะบอกให้นะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยคือ
เออ
คือรอยยิ้มที่มันสร้างมาจากความเป็นธรรมชาติ
ไม่ได้ตั้งใจ
มันคือมุกธรรมชาติอ่ะ
ใช
มันดูยังไงมันก็ขำน่ารักอ่ะ
่ แล้วคนต่างจังหวัดชอบพูดอย่างเงี้ยพ่อหนูพูดพูดใบตรวจไม่ได้อ่ะ
จริงๆเหรอ
ใบกวด ใบกวดลอตเตอรี่
น่ารัก
ขับตรงก็ไม่ตรงเดี๋ยวตรงนี้ขับกงไป
อ่า อ่า
ขับกงอ่าพอขับกงไปเจองัว เนี่ย หนูก็ได้ยินที่บ้านหนูบ่อยมากเลยเออน่ารักโลซ่าเซล
เออเออใช่ไหม เออ เอาไปลองติดกันที่บ้านนะฮะโลซ่าเซล
อะ <laughs> ไปกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เขาบอกว่าเป็นมิติใหม่ของการนั่งรถจักรยานยนต์ผ่านแอปแบบพรีเมียมเออ
ครับ
เวลาเราเรียกรถยนต์ก็จะมีพรีเมียมนะ รถจักรยานยนต์เขาก็มีพรีเมียมเช่นเดียวกัน
อืม
เขาบอกว่าอันนี้ดีมากเป็นพรีเมียมแบบว่าไม่ร้อนไม่โดนฝน แถมให้อารมณ์เป็นลูกคุณหนู เพราะว่ามีคนเปิดประตูให้ด้วย
อุ้ยเหรอ
รถจักรยานยนต์นะ
ว้าว
ไปดูค่ะ เนี่ยเป็นไงลูกคุณหนู
ผมถามหน่อยนะชมพู่นะพี่ถามหน่อย
ถามว่าถาม
มันก้าวข้ามยากเหรอ
มันข้าวก้าวไม่ได้มันเป็นประตู
อ๋อเหรอ
พี่เขาถือ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อมันต้องให้คนมาเปิดอย่างเงี้ยนะ
มันต้องมีคนมาประเติบประเติดว่ะ
มาเปิดมาเปิดประตู
ลุงโลซ่าเซลลุงทำหนูแล้วประเติดซะแล้วต้องมีคนมาเปิดให้นี่ผู้ใช้ TikTok มาโพสแชร์ประสบการณ์เขาบอกว่านั่งมอเตอร์ไซค์แบบไม่ได้
เออ โอ้
feel มอเตอร์ไซค์เหมือนเป็นลูกคุณหนูนะคะ
ครับ เออ
ก็คือไม่ได้นั่งซ้อนนะนั่งพ่วงข้างแถวบ้านเราก็เรียกอะไรซาเล้ง
อืม
รถซาเล้งนี่แหละมาพ่วงข้างก็คือดีนะไม่มีแดดส่องไม่โดนฝนมีคนมาเปิดปิดประตูให้ขึ้นลงสะดวกล็อกเหล็กอย่างปลอดภัยมีเก้าอี้มีเบาะให้พิงอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมีเบาะพิงนุ่มๆข้อเสียอย่างเดียว
เออ เออเออเออ
ต้องนั่งหันหลัง
คุณเขาจะให้คุณดูวิวไง
เออทำไมไม่ได้ให้นั่งหันหน้า
ถ้าคุณนั่งหันหน้าคุณจะเจอแต่หลังคนขี่
ไม่แต่เขายังไม่ได้ซ้อนหลังไงเขาก็มองข้างๆไปด้วยกันกับคนขี่
มันเมื่อยไหมล่ะเอียงอย่างเงี้ยตลอดอ่ะเมื่อยไหม แต่นี่พอหันหลังปุ๊บว้าววิวข้างหลังอลังการเหลือเกิน
หนูว่าหันหน้าดีกว่าเพราะเวลารถติดอ่ะไอ้คนข้างหลังมาจอดติดอ่ะเราจะนั่งมองกับเขาอะดิ คนสมมติมีคนขับรถเก๋งมาจอดท้ายเราอ่ะเราก็นั่งมองกับคนในรถเก๋งอยู่อ่ะเขินไหมล่ะ
อืม
อะถ้า
เขินทำไมอ่ะ
ถ้าหันหน้าไปกับคนขับเขาอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เอาเราไปทิศทางเดียวกันมองท้ายรถคันหน้า
เหรอผมไม่คิดไอ้เรื่องมองหน้ากับคนที่อยู่ข้างหลังนะ
เออ
ผมคิดเรื่องเบรก
เออใช่
หล่นนี้เลยนะ
เอ้ยแต่นี้
ถ้าเบรกแรงอ่ะ
หรือว่าเขาคิดในมุมดีถ้ามอเตอร์ไซค์เบรกเราหลังติดเบาะนะ
อ๋อเหรอ
ถูกป่ะถ้ารถออกเราก็อย่างนี้นะ
เออ
แต่ถ้าเรานั่งหันหน้า รถเบรกเราหัวทิ่มไปกับเขา
แต่ถ้าหากว่าเบรกนั่งหันหลังแบบนี้แล้วมีรถตามมาแล้วจังหวะเรายกขา
เออ ก็ อ้าวสนุกดี
ทะเลาะกันนะ
ไม่ทะเลาะดีเรายกให้พ้นสิ
โหลำบากจังเลยอ่ะ
โอ้ลำบากเหมือนกันแต่ว่ามีคนดูไป หนึ่งจุดแปด ล้านวิวคุณผู้ชมค่ะ
ว้าว
มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าให้ feel เหมือนรถฟักทองซินเดอเรลล่า
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออเขาบอก วี ไอ พี มากนะจะลองมีเปิดประตูให้ด้วยทั้งที่จริงๆก้าวข้ามก็ได้
เออ <laughs>
เขาบอกมีโอ้โหระบบเก้าอี้ผู้บริหารสุดๆเลยนะบาง feel มีเก้าอี้เลื่อนได้
เออ เออชอบชอบชอบ
อ๋อเก้าอี้มันไม่ได้ยึดติด คือเก้าอี้วางเฉยๆกับซาเล้งเงี้ยหรอ
ก็ยกได้ไง
โอ้เก้าอี้เก้าอี้นั่งปกติจริงด้วยอ่ะ
เออ ยกไปยกมา
หนูนึกว่าเขาออกให้มันเป็นที่นั่งแบบติดกับตัวเหล็ก อ้าว
เออ
มีจังหวะไหลได้สิอย่างนี้
<laughs> เออเอาพอแล้วพอแล้วไปอีกอันนึงเอาไปสั้นๆคุณผู้ชมครับผมพาไปพบกับน้องแซลมอน
ตลกอ่ะ
น้องแซลมอนน่ารักมากฮะ
ค่ะ
ทุกแปดโมงเช้าน้องจะมีท่าทางแบบนี้ลองชมครับ
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรีไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้นี่แหละเมืองไทย ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
เนี่ยคุณผู้ชมฮะน่ารักไหมล่ะฮะทุกแปดโมงเช้าครับจะต้องมายืนเคารพธงชาติง่วงก็ง่วงหาวก็หาวแต่ขอมายืนเคารพธงชาติ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
เพลงสรรเสริญก็ยืนนะจ๊ะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ย
คนชมกันใหญ่เลยน้องแซลมอนน่ารักมากๆเออนะฮะเจ้าของเขาก็คอยถ่ายมาให้ชมกัน
ค่ะ
ว่าเนี่ยเออดูดิเห็นไหมไหม เนี่ยคลิปไม่ซ้ำกันเลยนะ
เออน่ารัก ค่ะ
เออน่ารักมากๆนะครับ
โอ้มาทิ้งท้ายให้เรามีรอยยิ้มกันกับคลิปนี้นะคุณผู้ชมค่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชม
เออ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ ลุงลุงโรซ่าทำพิษเยอะเลยนะเนี่ย มาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากปณิโคเซตด้วยค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปติดโลซ่าเซลกัน